วันนี้ตรงกับวันที่23พฤศจิกายน2534แล้วก็มาตอนเช้าเวลาประมาณ9ก้านาฬิกาเสร็จหลังจากทำงานจากองังสือแล้วก็นอนพักพอพักเริ่มภาวนาก็มีพระท่านมาบอกว่า เรื่องการสร้างเจดีย์ก็ดีสร้างองค์พระปฐมก็ดีสร้างฐานองค์พระปฐมก็ดีทงหมดนี้คนจะทําเป็นหนังสือไว้เพื่อลูกหลานทั้งหลายเขามีความเข้าใจว่าสร้างทําไมก็ขอนําเรื่องนี้มาคุยกันอันนี้ไม่มีตํารานะคุยกันแบบธรมธรมดาธรรมดา คือว่าการสร้างเจดีในบรรดาท่านพุทธบริษัททูกหลานทุกคนโปรดทราบว่าเมื่อต้นปี2534ตอนนั้นกำลังป่วยมากเวลานี้ก็ป่วยแต่ว่าการป่วยเขานั้นต่างกับเวลานี้ถ้าถึงเวลา4โมงยินมันจะเริ่มอาเจียน แล้วก็เจียนเรื่อยไปจนถึงห้าทุ่มหลังจากห้าทุ่มแล้วยังนอนได้เป็นอย่างนี้ทุกวันการฉันอาหารก็ฉันไม่ได้มากแล้วก็จะกินน้ำบางทีพอก,กินน้ำเป็นึ่งแก้วก็เจียนสามแก้วท้องก็ผูกแล้วต่อมาก็มีโรคความดันสูงถึงร้อยหกสิบ แล้วก็มีน้ำในกรน,นปอดหวัวใจเต้นไม่เป็น่ังวะอันนี้เป็นต้นได้รับการทรมานทางร่างกายอย่างหนักแต่ว่าบรรดาท่้นพธบริษัททั์งหลายไม่มีใครเคยคิดว่าเนื้อแท้จริง ทำไมอาตมาจึางทําการกอร่อสร้างถ้าพูดถึงการกอร่อสร้างแล้วเบื่อจริงๆเวลานี้อยากจะหยุดทุกอย่างที่ทําเพราะว่าทั้งแก่และทั้งป่วยแต่ว่าในขณะนั้นมีวันหนึ่งตอนต้นปีขณะที่จะเริญภาวนาอยู่ว่าท่องเที่ยวป็นักที่ต่งตางๆไปที่พอใจ จะได้สบายแล้วกลับพื้นที่เมื่อกลับพื้นที่พอจะถอนสมาธิก็ดีเห็นพระท่านมาท่านบอกว่าคุณยังตายไม่ได้นะความจริงเวลานั้นและเวลานี้ก็ตามอยากตายเต็มทีถ้าตายเมื่อไรก็มีความสุขเมื่อนั้นเพราะมีบ้านอยู่ตะก็ลองดูคราวหนึ่ง ถอยหลังจากนี้ไปประมาณยี่สิบปันเศษจะไปจริงๆประตูบ้านถูกปิดเข้าเขตบ้านไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา,ามันก็ลำบากเหมือนกันก็ต้องนั่งมากลับทรมานั่งทรมานคุยอยู่่นี้แหละแต่เป็นว่าพระจะบอกว่าวัดยังไม่เสร็จยังตายไม่ได้ แต่การที่สองคุณสําหรับบำรุงวัดในพระสงฆ์ภายหลังถ้ายังมีไม่พออย่างตายไม่ได้อย่างอื่นไม่สำคัญหนึ่งทุนจะไปเกงใครเขาทุกคนต่างคนต่างก็มีทุกทุกคนต่างก็หากินพอบ้างไม่พอบ้างไอ้ที่เหลือกินเขาก็มีเขาจำเป็นต้องกินต้องมีต้องเก็บไปใช้บ้าง ก็เป็นว่าถ้าท่านก็บอกว่าวัดยังขาดเจดีย์คุณอย่าคิดนะว่าวัดเนี่ยทำครบ้วนแล้วตามความประสงค์ของฉันจะลืมในบรรดาทางพุทธบริษัทวัดท่าทรงที่สร้างขึ้นนี้ไม่สร้างตามความประสงค์อาตมาอาตมาเองหนีการก่อสร้างมาจากวัดบางุงโคเบื่อการก่อสร้าง หวังจะหาอยู่ที่สงัดเม่เห็นวัดท่าทรงมีสภาพนรัดรางก็คิดว่าถาวัดอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนมาเราจะสร้างกุฏิสักหลังเดียวแบบกุตกะท่อเล็กๆก,ก,ก็สบายใจแล้วใจที่ไหนได้นั่นเป็นความประสงค์อาตมาต่อมาก็กลายเป็นความประสงค์ของพระพระธรรมก,กะเมื่อที่ ว่าต้องสร้างให้เต็มตามบริเวณนี้มีหน้าที่เท่านั้นสร้างรูปอย่างนั้นสร้างรูปอย่างนี้เวลานั่นสตังก็ไม่มีเงินร้อยบาทยังไม่เคยติดกระเป๋ายังได้ถามว่าจะสร้างอะไรยังไงท่านบอกว่าไม่เป็นไรฉันจะช่วยหาสตังในเมื่อท่านรับปากจะช่วยก็ยอมรับทำเมื่อทำม,มาถึงขั้นนี้มันก็ใกล้จะเสร็จ ยังขาดอยู่วิหารรอ้อวิหารยี่ห้าเม็ดเอ้เขทาทอดยี่ห้าไร่ยังไม่ได้ทาสีทางเดินร้อยร้อยรอบร้อยไร่ยังไม่ปไปจบกันแต่ถึงยังไงก็ดีก็ต้องพบกันกนได้ค่อยทำไปจนเสร็จถ้ายังไม่ตายนั่นบอกว่าที่คนคิดว่าเสร็จมันก็ยังไม่เสร็จกุฏิไม้ที่สร้างไว้ในครั้งก่อนหลังโบสถ ให้รื้อขึ้นมาเป็นคนเร็ดให้หมดจะได้ไม่พังแล้วอีกประการหนึ่งวัดต้องมีเจดีย์เปทชี้ให้ท่านดูยอดวิหารว่าวิหารนั้นแปว่าบรรดบทุทลุกหลังมียอดทั้งหมดคล้ายเจดีย์อยู่แล้วท่านบอกว่าท่านบอกว่านั่นมันยอดวิหารยอดบรรดบไม่ใช่เจดีย์คณต้องสร้างเจดีย์ิงจะครับทวน ก็ได้ถามว่าจะสร้างที่ไหนผมไม่มีที่จะสร้างท่านบอกว่าถ้าสร้างที่ร้อยไร่ก็ได้แต่กลับไปท่านบอกว่าถ้าที่ร้อยไร่ไม่สร้างทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าที่ร้อยไร่ปลูกต้นไม้ไว้เต็มต้องการให้เป็นป่าเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขทั้งคนและสัตว์ท่านก็เลยบอกว่า วันแรกตกลงกันไม่ได้ท่านกำหนดสร้างพระเจด,ดีย์ใหญ่มากแล้วก็สูงมากต่อมาวันที่สองท่านมาใหม่ในเวลาเดียวกันคือเวลาประมาณตีเกือบตีสี่เลิกจเจริญกรรมฐานท่านก็นมาพูดอีกอาตมาก็ไม่ยอมรับว่าถ้าให้ผมซื้อที่ใหม่นี่ผมไม่ซื้อ ที่ที่บอกที่สร้างเจดีย์ไม่มีที่งไงก็ตามเจดีย์ใหญ่ขนาดนั้นผมไม่ทําแน่นอนท่านก็นิ่งถ้าท่านก็กลับไปวันที่สามท่านมาใหม่ถ้าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันองค์ใหญ่ไม่ต้องทําแต่ให้ทําองค์เล็กๆแต่ต้องราคาแพงถานววารราคาประมาณเท่าไหร่ เขาบอกไม่รู้ละฉันหาให้ทันก็แล้วกันน่าราคาไม่แน่นอนว่าของไม่จะขาดของไม่จะขึ้นราคาข้างหน้าไม่ชช่ของจะขาดมือลงในท้อนตลาดราคาจะสูงขึ้นถ้ากำหนดราคาเวลานี้ก็ใช้ไม่ได้ก็เป็นว่าท่านยอมรับว่าท่านจะหาเงินให้ทันแล้วท่านก็สั่งบอกว่า ถ้าจะสร้างนะเอาที่ตรงนี้นะเอาที่ใกล้ๆพระพุทธรูปอุ้มบาทยืนนัตรงนั้นต้องทำให้สวยแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ไะ้ปิดทองตามร่องปิกระจกตอนมันเห็นี้มองเห็นความสวยถามนั้ว่าทำไมจึงต้องสวย ท่านบอกว่าเป็นการเจริญศรัทธาทุกอย่างที่ให้ทำนี่ไม่ต้องการโอ,โอ้อวดไม่ต้องการแข่งขันกับใครจรึงทำไม่เหมือนใครต้องการอย่างเดียวให้ทุกคนที่มองเห็นแล้วติตตาจิตใจว่าว,วัดท่าทรงมีอะไรบ้างที่เราชอบใจถ้าเวลาก่อนเขาจะตายจิตก็นึกึ้นมา ว่าเราเคยเห็นวัดท่าสงชอบใจตรงนั้นชอบใจตรงนี้ในขณะนั้นก็เพราะเขาตายไปเขาจะไปสวรรค์ทันทีอันนี้เป็นลีลาของพระท่านที่ต้องการใช่คนไปสวรรค์โดยใช้รูปแบบสวยๆยิงเรียกกันได้ช่างบรรเสรกระกจมเนียนสามีปัญญาเป็นช่างประจําวัดช่างปั้นพระ เรื่งความสวยงามต้องยกให้สองคนสองคนนี่มีความรู้บวกกันแล้วเป็นปแปดก็นั่นหมายความว่าเมียปสี่ผัวก็ปสี่ถ้าบวกกันแล้วก็เป็นปแปดเข้าม,มาปรึกษาหาหรือให้การสถานที่ว่าถ้าที่ตรงนี้จะสูงขนาดไหน เธอกะสถานที่แล้วก็บอกว่าที่ตรงนี้จะสูงได้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่าพระยืนเฉพาะยอดนะเอาถึงยอดเรียกไปที่พอใจก็บอกว่าเธอว่าเจดีย์นี้ตรงมีดอกพุทธานทั้งหมดดอกพุทธานทั้งหมดติดทองคำร่องพุทธานก็ปิดกระจกกระจกเงาขาวใส ห้ามใช้กระจกสีเพราะว่าไม่สวยเวลาทอแสงแดดพราะทนแสงแดดก็เป็นมาตกลงเธอก็ใช้เวลาผ่านมานานใกล้จะดูฝนที่จะเป็นพฤษภาคม 2, สองพันห้สีิบสี่ก็ลงมาทำก่อนที่จะทำก็มีคุณอภิชาติสุข,ขมุม รู้ข่าวเข้าก็ไปเป็นลไปถ่ายภาพเจดีมาจากวัดต่างๆอย่างวัดโพบ้างวัดไหนบ้างก็ตามเอามาหลายภาพเอามาให้เลือกจะเลือกแล้วไม่เป็นที่พอใจของพระท่านที่จึงให้ประเสริฐให้เขียนภาพขึ้นมาสองภาพแต่เปรียบๆกับเยบยดมีขั้นตอน เธอก็เข็นมาท่านเป็นท,ที่พอใจต่อมาเขาก็ลงมือสร้างส่วนล่างทั้งหมดถึงคอระครังเป็นเรื่องของประเสริฐกับจำเนียนด้คอระครังเป็นเรื่องของพระสามารถซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญตรงนี้นอยู่พอทมคคนก็เป็นการก่อสร้างอย่ดีแลามันเริ่มขึ้น พระเจดี JD นี้มีความสำคัญยังไงก็ต้องขอตอบว่าถ้าเฉพาะเจดีจริงๆก็มีความสำคัญเพราะว่าพระเจดีถือว่าเป็นองค์แทน,นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราเห็นพระเจดีเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติ แต่เห็นภาเจดีย์ราต้องถึงว่าสองผู้สร้างก็เป็นสังขารนิสติเห็นภาพเจดียด์สวยเป็นภาพของกุศลตายไปสวรรค์ทันทีถ้ามีจิตใจมั่นคงมากไปสมาธิสูงก็ไปพุทธมรรคตายที่เฉพาะเจดีย์ตอนนี้การก่อสร้างทุนไม่มีที่บรรดาทาิพุทธบริษัทคงจะมีคนทําบุญมารวมแล้วทั้งหมดไม่เกินสามพันบาท ก็าไม่ได้โฆษณาเมื่อจะเริ่มกางก่อสร้างความอภิชาติสุข,ขมุมที่อยู่กรุงเทพก็นำทุนมาให้หนึ่งแสนบาทต่อมาให้แสนบาทต่อมาให้อีกหนึ่งแสนบาท,า 1, 000, บาทรวมแล้ว 3, 000, เป็นสามแสนบาทเป็นทุนสำรองไม่ใช่ใยืมในคนพอภิชาติให้เลยให้ทำเลยก็ทำด้วยไปจนทันจบ ไอ้จบนี้ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหรเพราะวัดนี้การก่อสร้างไม่เคยรู้ราคาแน่นอนเพราะเวลาทํางานทําร่วมกันหมดทำหลายทำคราวหลายสถานที่ซื้อของมาพร้อมกันจะให้ตีราคา,าคร่าวๆหนึ่งเจดีทั้งองค์เจดีด้วยของในเจดีด้วยให้ตีราคาสักห้าล้านนี่ไม่พอ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณอภิชาติสุขุมกับคุณแสงเดือนแมนวงไปซื้อแก้วเจรานายัยจากฝรั่งเศสไม่ใช่แก้วลูกเดียวนะเขาสวยสงามมากมีกิ่งมีกาม้กานมีเครื่องประดับประดาสวยสดงงามเป็นแก้วใหญ่มากราคาเรือนแสนเอามาเป็นที่ใส่พระปรมสาลีริกธาตุ แล้วก็ในนั้นก็ยังมีพระที่มีคุณค่าสูงอย่างพระทองคําเป็นทองคําบุกคณะโยมสันผู้ก่อนอาจารย์สันผู้ก่อนพิจณโลกนํามาถวายพร้อมด้วยเครื่องประดับอาบรจุใส่กล่องไว้ในนั้นแล้วก็มีพระสมัยรุ่นโน้นเขาลือกัน ว่าเป็นสมัยที่พระเจ้าพระเจ้าสีธรรมสีธรรมปิดกพระเจ้าสีธรรมปิดกก็คือพระเจ้าพรหม,มหาราชเราเรียกกันว่าพระเจ้าพรหม,มหาราชเป็นชื่อเดิมแต่เนื้อแท้จริงๆเมื่อจะาเป็นพระเจ้าดินชื่อพระเจ้าสีธรรมปีดก พระเจ้าสีธรรมปดิศกัพระเจ้าพรหมหาราชมาสร้างว,วัดวัดหนึ่งใกล้เขตพิษณุโลกกับพระเจาบย์ต่อกันไม่ทราบปอยู่ตรงไหนแน่แล้วก็สร้างพระเจดีย์บรรจุกระพุทธรูปทเทวรูปไว้มากคณะคุณยมสันพูกก่อนทราบข่าวว่ามีคนเขาไปขุด ็ไปติดต่อขอซื้อเขาก็ให้เป็นว่าชาคณนะนี้ลงทุนไปหลายหมื่นบาทครังโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลับใส่พระรงสาริกธาตุเขาคิดหมื่นบาทความยิงปไปตับไม้ท่านก็ซื้อมาคณะนี้ศรัทธาสูงมากแต่ก่อนที่จะซื้อมาจาบอกว่าก่อนที่ทำการขุด ว่าคนเดียวขุดพบเน่ยเขาขายเอกสิทธิ์เขาขุดพบก็ได้อะไรบ้างเ็าไม่ทราบนี่คณะนี้ต้องการจะขุดต่อไปเขาขายสิทธิของเขาทั้งที่ไม่ใช่เจ้าของเขาขายให้ราคาหลายหมื่นบาทจะไม่ได้สามหมื่นถึงสี่หมื่นก่อนที่เราเมื่อกุดก็ทำพิธีบงวงสรวง ถ้าว่าบวงสูงนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเป็นนักธรรมเกินไปแล้วก็มันจะไรเหตุไรผลเป็นพิธีกรรมที่มีผลพิธีกรรมที่เขาเชิญเทวดามาได้เชิญผมมาได้อาราธนาพระมาได้ก็แล้วกันอย่างเจ๊เขาเข้าทรงในพิธีของเขาเขาทำอะไรแ,บบแปลกๆนก็เห็นอยู่แล้ว ว่าสิ่งที่รับที่อยู่ที่เราไม่สามารถเห็นได้จะมีอยู่เมื่อทําพิธีบวงสวงเสร็จเสียงใต้ดินคึกขกลุกคลกคล้ายก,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 กับคนขนของจะหนีเสียงดังสะท้านมันเหนือดินขยโยมสันผู้ก่อบอกว่าไม่ไดาไปในรอกจะกุดไปถวยรยหลวงพ่อที่วัดท่าสงเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เป็นพระ ท่านก็จะมีสิทธิ์ไปจะขอว่าของนี้เป็นของสงฆ์ก็ถือว่าไปถวายหลวงพ่อก็แล้วกัน <c oughs> พระบอกเพียงเท่านั้นเสียงก็เงียบถ้าขุดได้ตามความประสงค์เมื่อขุดไปขุดไปแล้วก็เธอก็อนำเอาของมามาแจ้งข่าวให้ทราบว่ายังไม่ได้พระอรค์สงสาดีริกาทาก็บอกให้ไปบูชาใหม่ ว่าพระโรมศารีกธาตุอยู่ทางไหนให้ตั้งใจขุดทางนั้นให้คิดเจขุดทางนั้นก็แปลว่าได้พระโรมศารีกธาตุเอาพระพุทธรูปเทวรูปมามากยั้นเจดียวนี้จึงบรรจุของทั้งหมดหคณะขยมสอนผู้ก่อนพิสศโลกทางการะดของท่านนำมาเอาไว้ในเจดีย์หลังนี้ คือที่พูดผิดไปเอาไว้ในเจดีย์องค์นี้ท่านแล้วก็ยังมีของอื่นอีกมากที่บรรยายดาญาติโยมผู้บริสัทธ์บูชาที่เป็นแก้วเหมือนแหวนเงินทองนี่บูชาพระอนอลไกรอีกมากถ้าจะคิดจริงราคาในทั้งเจดีย์และเจดีย์ถ้าใครให้ห้าล้านหรือสิบล้าน,นก็ไม่ขายทั้งนี้เพราะอะไรพระไม่มีอาชีพขายเจดีย์ พระมันมีชีพขายพุทธรูปกรรองความว่าเจดีมีค่าสูงสุดที่มีความสำคัญจริงบรรดาท่านพุทธศาสนาก็คือว่าที่พระท่านมาจัดการสร้างเองท่านเที่ยวเห็นได้สร้างเป็นความประสงค์ของท่านเป็นการยากที่เราจะได้พบและสถา,านที่ทังอาชีวะต้องสร้างตรงนี้ พราะบริเวณนี้เป็นที่มีพระบรมสารีริกธาตุมากสร้างทัพลงไปกับวิหารของพระพระพุทธเจ้าอ,อมตะอีกหลังหนึ่งนั่นทัพที่พระบรมสารีริกธาตุจขึ้นอยู่เสมอเวลาขึ้นมาจากดินก็สวยอารามมันก็ดาวดวงใหญ่ลอยเหนือยอดไม้อยู่บ่อยๆวนไปวนมาแล้วกลับที่เดิมวิหารนั้นต้องท่านกสัตรต้องสร้างตรงนั้น ถ้าต,ตรงนั้นก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์รถแท็กเตอร์เวลาทะเวทที่อยู่ดีๆถึงตรงนั้นดับเครื่องไปไม่ได้จะถอยสไตล์เครื่องติดทำงานอื่นได้ก็ถึงที่ตรงนั้นเครื่องดับห้ามผ่านธรรดาทังพุทธบริษัทหลายนั่นเจดีย์หลังนี้เมื่อสร้างเสร็จจึงกำหนด จะบรรจุพระรมสาลีกธาตุวันที่สิบแปดกุมภาพันสองพันสองพันร้อยสาบห้ากงกวางการสารม3วันมาค้าบูชาถ้านับอายุอัตมาตามใบสุทธิก็เจ็ดสิบห้าปีครบอายุไขเพราะเวลานี้เป็นเวลาอายุไขมีแค่เจ็ดสิบห้าปีไม่ใช่ร้อยปี ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ควรจะตายอยู่มานานแล้วแต่ว่าทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่พระท่านพระท่านจะให้ตายไม่ตายเป็นเรื่องของท่านถ้าท่านยังอยู่ทํางานไหวก็ทําทํางานไม่ไหวก็เลิกทำเพราะอะไรเวลานี้มันเบื่อทุกอย่างงานที่ไม่เบื่ออยู่อย่างเดียวคือสอนกรรมาฐาน สอนกรรมาฐานเท่านั้นที่ไม่เบื่อเพราะถือเป็นหน้าที่เช่นขอบรรดาลูกหลานทุกคนเงินที่ทําการก่อสร้างนี้นอกจากเงินสามสของคุณอภิชาตสมแล้วนอกจากนั้นทั้งหมดเป็นเงินที่ลูกหลานทุกคนให้มาใช้เป็นส่วนตัวเงินใช้เป็นส่วนตัวนีใ้ใช้ทุกจุดพระวุทธร,รูปองค์ห้าหมื่นไม่พอเอาเงินส่วนตัวใช้ ห้องห้อง,องละห้าหมื่นไม่พอก็เติมนงเนงินส่วนตัวแต่ว่าขอญาติโยงลูกหลานทุกคนที่มาที่วัดท่าสงเพนอเจดีองค์นี้เข้าตงึงคิดว่าเจดีนี้เป็นของเราเราเป็นเจ้าของพระเจดีกำลังใจของดายพุทธศาส์จะมีธรรมปีติ เมื่อตั้งใจนึกถึงเจดีที่วัดท่าสูงเห็นเขาแล้วจำภาพได้เป็นนึกวันไว้ทุกวันทุกคืนตื่นใหม่ๆนึกนิดหนึ่งหลับก่อนจะหลับนึกต่อยหนึ่งเพียงเท่านี้จะมีอารมณ์ติดใจเป็นฌานจิตเจะจัับในภาพพระโสลเพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทพธศาสนทกชนเมื่อเวลาท่านตายท่านยนลิกอาบายภูยมิได้ ในการทำมูลที่วัดนี้ทําไมจึงต้องทําให้สวยมีบางคนก็บอกว่าทําเกินหน้าชาวบ้านเขาบ้างทำเจ้าเอาเด่นบ้างมีคนเขามาเล่าฟังเขาไกว่าคนคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ว่าจะมาชอบเอาเด่นความจริงคำว่าดีแล้ว่าคำว่าเด่นเนี่ยมันไม่รู้อยู่ตรงไหนที่ทำนี่ทำตา,ามใจพระ ไม่ให้ตามใจคนพูดคนพูดเนาะไม่มีส่วนในการทำแต่ก็ไม่มีส่วนในการทำบุญตะตังบาทหนึ่งก็ไม่เคยให้ถ้าเยอะตามใจทําไมถ้าถามว่าทําตามใจพระมีประโยชน์ยังไงก็ขอตตบว่าในเมื่ออาจะมาบทพระบวทมาเพราะพระท่านสอนก็ต้องตามใจท่านมีชีวิตได้เพราะอาศัยพระ มีข้าวกินเพราะพระมีผ้าน,นุ่งผ้าห่มเพราะพระมีที่อยู่เพราะพระมียารักษาโรคเพราะพระมีเครื่องใช้ไม่สออทุกอย่างเพราะพระพระท่านสงเคราะห์ปฏิบัติตามใจท่านญาติโยมก็ชอบใจเมื่อญาติโยมชอบใจมีสาถาญาติโยมก็ให้อาศัยบารมีของพระถ้าเราเราบวชมาเพราะอาศัยพระแต่เราไม่เชื่อพระถ้าบอกว่า มรรกมีจริงสวรรค์มีจริงภพมโลกมีจริงนิพพานมีจริงตายแล้วยังไม่สิ้ยังไม่สิ้นกิเลสต้องเวียนว่ายตายเกิดเราไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อก็แสดงว่าเราเป็นเิรศีเป็นคนนอกวัสสธสนาเวลาบทอาศัยพระอาศัยบาร,รมีของพระถ้าบวชเข้ามาแล้วกลับไปเปลี่ยนแปลงคําสอนของพระอาตมาก็ยอมทําตามนั้นไม่ได้ อีกระการหนึ่งก็บอกสร้างอะไรก็ใหญ่มากมีคนพู้หน้ารังเกียจไม่ใช่พูดสงเกียจท่านหนึ่งเมื่อสร้างสลาสองไร่ได้สองปีเสร็จไปสองปีเขามานั่งเคาะพื้นที่ว่าสร้างทําไมมันใหญ่โตจะพู้คนที่ไหนมาแต่กว่าจริงการสร้างสลาสองไร่จะช้าไปหนึ่งปีการสร้างมันสร้างปีหกเดือนเสร็จ มันก็ไม่ช้าแต่ว่าที่ช้าเพราะว่ามีปีหนึ่งพอกระถินทอดเสร็จพระต้งกสังปีนี้ต่อไปนี้ต้องสร้างศานลาทั้งสองไร่ให้แล้วเสร็จภายในกระถินปีหน้ามันไดายายา้ยากโยมพุทธบริษัทมันเป็นคอนกรีตจะสร้างเสร็จได้ยังไงก็ยังสร้างเสร็จพอถึงกระถินปีหน้าปีนั้นตระเฉพาะรถบัสมาห้าสิบคัน สลาพระวินิตไม่พอลน้นรถเก๋งอีกต่างหากรถตู้ต่างหากพอสร้างเสร็จก็ถินปีที่สร้างเสร็จล้นสคนล้นสลาไม่ใช่พอดีกับคนในคนล้นสลาโดยเฉพาะปีนี้ไหลายลน้นสองกันหลายไหลล้นสลาเป็นนว่าตจ้งแต่ปีพศสองวันส อสองพันห้าร้อสาห้เป็นต้นไปจะรับกถินที่สลา12ไร่สลาที่12ไร่นี่ไม่ใช่คนอื่นอาตมาเองก็คิดว่าท่านสั่งสร้างทำไมที่แรกก็คิดไม่ออกคิดว่าถ้าเป่าแจงกับเพชรสลา2ไร่ก็พอต่อมาไม่พอถ้าสลา4ไร่ร่วมเป็น6ไร่ก็ไม่พอ ต่อมาสลาทิศสองไร่ต้องสามรอบอารับันดาท่านผู้บริษัทเรื่องของการสร้างเจดีย์ก็ยุติกับเพียงเท่านี้นะในวันมาคบบูชา2535ตรงที่18กุมภาพันธ์ขอบันัดทุกท่านมาร่วมกันนมัสการพระเจดีย์หนังสือนี้ออกวันนั้นนะหนังสือนี้จะออกวันบรรจุหลวงท่าจะแจก แจกจะพาะกับคนที่ทําบุญไม่ใช่แจกฟรีถ้าแจกฟรีเดี๋ยวไปทํากระดาษชิดก้นหมดพระบรรดา่านพู้บริษัทโดยเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ีพัฒนาบงคนสมบูรณ์ผลผลจงมีบรรดา่านพุทธศรสนิกรนทุกท่านสวัสดีเดี๋ยวเวลา28วินาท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 ี